ในลำดับที่ 113 113 Toyota Revo Revo Smart Cab ค่ะ รถ 15.15 เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเกียร์ manual สีเทาค่าใช้จ่ายมีด้วยนะคะ วางเป็นเพจมาใหม่ทำเป็นเพจมาใหม่ คันนี้นะคุณลูกค้าแม็กทองอีกแล้ว บอกแล้วว่าเข้ากับทุกรุ่นรถทุกสีรถราคาคันนี้เปิดประมูลอยู่ที่ 140,000 บาทออนไลน์ ออนไลน์เปิดราคามาแล้วค่ะสู้ต่อแข่งขันราคาได้มีคู่แข่งไหมคะ มีคู่แข่งไหมคะ มีคู่แข่งกดไอไวกดไอไว6,000ออนไลน์6,000ออนไลน์6,000ออนไลน์8,000ออนไลน์8,000ออนไลน์1 18 150ออนไลน์แล้วค่ะ150,000บาท150,000บาท150,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
150,000บาท2,000ออนไลน์2,000ออนไลน์152,000 154,000ราคาเป็นแล้วค่ะ154,000 156,000ราคาออนไลน์156,000 156,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
156,000นับสอง
นับสอง
158,000ราคาเปลี่ยนค่ะ158,000 158,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
158,000นับสอง
นับสอง
158,000บาทลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข30328สู้ต่ออีกไหมเรียนจะได้กดได้ไวยกไอ้ไวหากต้องการแข่งขันกดไอ้ไวพลาดแล้วจะเสียดายนะคะ คุณลูกค้าตอนนี้ราคาที่คุณลูกค้าออนไลน์นะคะ158,000บาทออนไลน์ นับ สามขายค่ะ
ขายที่ราคา 158,000 บาท จบที่ออนไลน์ 30328 30328 ประมูลจบไปในราคา 158,000 บาท ยินดีกับออนไลน์ด้วยนะคะเดี๋ยว